สวัสดีค่ะ มาพบกับ part ที่2อีกแล้วนะ มา ไปกัน ถ้ามีอะไร ขัดข้องนะ ช่วยบอกช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะ part ที่2นะคะ นี่คือบ้านใครเนี่ย เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ในใต้ล่างนะ อันนี้ part ที่2 part ที่2มาเมื่อกี้ไป stop คลิปมาค่ะ part ที่2 part ที่2นะคะ มันคือ part ที่2จำได้ไหมที่เราทำ part ที่1ไปนะ อุ๊ย อันนี้ลึกกว่าอีกอะ ลึกกว่าข้างหน้า นี่มันบ้านเรา ออกไป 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 นี่มันบ้านฉัน ออกไป ออกไป
มาใน มันไม่ถูก
ใครอยู่ตรงนั้น สวัสดีพี่ชาย บ้านฉันอย่าร้องไห้นะ อยากกลับบ้านเหรอ คนที่ร้องไห้อยากกลับบ้าน
ทำงานทั้งวัน
อ่ะ part ที่2 part ที่2จดจำไว้เอาไว้ให้เรา ตอนแรกภาคที่1ตอนนี้ภาคที่2จำได้ไหม เราจะมาทำอะไรดี เฮ้ย อย่าบอกนะ ห้องนี้ อ๋อ ห้องเดิมนี่หว่า นี่จูบกันหนอ อ้าวถือ iPad ไปด้วย iPad ไม่ ให้เสียหรอครับ อ๋อ ไม่ได้ถือ iPad หรอ ผมรักคุณนะ ไปก่อนผมอาย บ้านผมอยู่ไหน บ้านผม นี่ไม่ใช่บ้านผม แต่นี่มันดีสุดเลย ผมไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับ บ้านผมอยู่นี่ ผมไม่เคยมีอะไรมาก่อนแบบนี้เลยครับ ผมอยากได้มานานแล้ว ผมอยากได้มานานแล้ว แล้วข้างบนคงจะมีงานให้ผมทำเยอะแยะเลย โอ้ นี่เตียงนอนของผมเองครับ มันคือบ้านผมแล้ว ผมจะเช่าที่นี่ โอ้ มีอะไรเครื่องสำอางเต็มเลย นี่มันของผู้หญิงนะครับ
พูดพี่ พี่ ยิงปัง
นี่นะครับผม
ตูม
ต้องชนะ ผมต้องฆ่ามันให้ได้ ไอ้เจ้าของบ้านเจ้าเล่ห์ฮ่าฮ่าฮ่า ผมเจ้าเล่ห์จริงๆเลย เอาว่าไง
มันมาแล้วยิง
ผมนี่มันเจ้าเล่ห์เหลือเกิน เดี๋ยวไปต่อกันภาค บายบายนะครับผม เดี๋ยวไปต่อกับ